ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของแม่กาฬสินธุ์โค้ง 2 นะคะ คลิปนี้จะเป็นเลขของน้องชายแม่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ ซึ่งให้บนมาเป็นบนสามตัวหางเดียวเลย ส่วนล่างก็มาให้อยู่หางเดียวเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางของน้อง เลขน้องชายแม่กาฬสินธุ์จะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
และอีกอย่างหนึ่ง พรนภารบกวนพี่ๆ แม่ๆ น้องๆ ทุกคนฝากกดติดตามเพจพรนภาพารวยช่องจริงให้แหน่เด้อค่ะ ทางเฟซบุ๊กนะคะ พรนภาก็ลงคลิปเหมือนกันเนาะค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามบ่ทันได้ครบ 10,000 เนาะค่ะ ก็รบกวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่หวัดดีค่ะ
ฮัลโหล
แม่ นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ สะดวกคุยบ่
สะดวกอยู่
เด็กน้อยไปไสหมดแม่
นอน
อ๋อ นอน อ๋อ
กำลังตื่น
แม่เลี้ยงเด็กน้อยหลายคนบ่ค่ะ
สองคน
อ๋อ สองคน อ๋อ พ่อแม่เขาบ่ทันเลิกงานเนาะแม่เนาะ
แม่น
ได้ยินว่าโค้งสุดท้ายมีเลขน้องชายแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นให้
เขาก็อัน ให้มามื้อเช้าเนี่ย
บ่ค่ะ แล้วโค้งสุดท้ายแม่ฝันดีบ่
ก็ฝันแต่พุ่นล่ะนนทิยา
ฝัน
แต่ว่าอันถามหมู่อีกอัน คนที่เพิ่นเคยอันซื้อนำเนาะ ลาวอัน เว้ย แต่ลาวซื้อแล้ว ลาวว่าลาวฝันดีดี ได้กินอิ่มอิ่ม ข้อยบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ ว่าซั่นลาวว่า ถามกันอยู่มื้อเช้านี่
เพิ่นซื้อมีแต่ข้างล่างแม่นบ่ค่ะแม่
แม่น ลาวซื้อแต่ล่าง
ซื้อล่างหลักหกติแม่
แม่น
เพิ่นซื้อ 62 63 คือแม่ลงน่ะบ่ค่ะ
แม่น ซื้อส่ำนั่นล่ะ ลาวว่า ลาวเอาให้เบิ่งอยู่มื้อเช้านี่
แล้วเลขน้องชายมาตัวใดคะแม่
ฝันดี อันเลขน้องชายดอก มามื้อเช้านี่
ค่ะ
อันเพิ่นก็ให้ 741
7
ข้างล่างก็ 63
741 ข้างล่าง 63
วันนี้มีข้างล่างพร้อม
ข้างล่าง 63 ข้างบน 741 คันมันตัดมันก็สิ 74 71 41 เลขน้องชายมีส่ำนี้เห็นบ่คะแม่
แม่น แค่นั้นล่ะ
สำหรับเลขแม่ก็ ที่มั่นใจก็มี 63 กับ 62 แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม ยังยืน
แต่ว่าก็กัน มีกัน61ไว้อยู่เด้อ
62
หาเทียมัน
63
นั่นไป
กัน 61
เอาตัวกันไว้
กัน 61 อ้าวสรุปว่าแนวทางของแม่กาฬสินธุ์หรือแม่คนกาฬสินธุ์นี่ โค้งสองงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569เลขน้องชายนี่มาสามตัวบน741ข้างล่าง63 741ตัดให้74 71 41สำหรับเลขแม่คนกาฬสินธุ์ก็ยืนยันว่าข้างล่างมี62 63กัน61มีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะแม่
แม่น
อ้าวขอบคุณแม่หลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่คนกาฬสินธุ์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พรนภาจะสรุปแนวทางของแม่กาฬสินธุ์โค้งสอง อันนี้จะเป็นแนวทางของเลขน้องชายของแม่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเป็นบน741เนาะค่ะ ส่วนล่างจะเป็น63แม่กาฬสินธุ์ก็ยังยืนยันเนาะค่ะ ก็ยังเน้น63เหมือนเดิมเนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่กาฬสินธุ์เนาะค่ะที่เอาแนวทางของเลขน้องชายมาให้ FC ทางช่องนะคะ มาแบ่งปัน FC ขอให้ FC ทุกคนโชคดีกับแนวทางของแม่กาฬสินธุ์นะคะ สวัสดีค่ะ